ฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็เป็น ที่นอนนะคะที่ฮาวายเนี่ยสละ blanket ของฮาวายนะคะ เป็นผ้าห่มที่น่ารักแล้วก็ฮาวายชอบนะ ใช้มานานแล้วค่ะ ก็เกือบ2 ปีนะแล้วฮาวายคิดว่า ถ้าเผื่อว่าเราซื้อเบาะให้เขาอีกเนี่ยเขากัดอีกนะคะ ฮาวายก็จะเสียเงินฟรีไงก็เลยเอาของใช้ในบ้านน่ะเย็บให้เขานะคะ เป็น ที่นอนใหม่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะมีความสุขมากฮาวายก็ดีใจนะ แล้วเขาก็จะประมาณนี้นะ เวลาฮาวายอยู่บ้านนะคะ roxy ก็จะอยู่ใกล้ๆกับฮาวายนะ แต่ว่าเขาจะมีโรคแปลกอย่างหนึ่งคือ เวลาฮาวายอยู่บ้านเขาไม่ค่อยนอนค่ะ อันนี้คือเขาง่วงมากท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเผื่อว่าฮาวายขยับหรือว่าอะไรนะคะจะลืมตาทันที แล้วฮาวายไม่เคยเห็นเขาอะนอนนานเลยสักวันหนึ่ง แล้วยิ่งกลางคืนนะคะ หลังจากที่ฮาวายเนี่ย ดูทีวีนะเนี่ยดูทีวีก็เขาก็จะนอนแบบนี้นะท่านผู้ชมเหมือนนอนนานนะฮาวายก็จะแอบมองเขาแล้วก็ฮาวายจะพยายามไม่ขยับไปไหน ก็จะดูทีวีไปจนเสร็จเรียบร้อย เวลานอนของฮาวายเนี่ยคือเวลา5 ทุ่มหลังจากที่ฮาวายปิดทีวีแล้วท่านผู้ชมนะคะ roxy เขาจะเปลี่ยนที่นอนคือเดินเข้ามาในห้องของฮาวายแล้วก็มานอนข้างๆเตียง กับพื้นไม้เย็นๆเนี่ยค่ะ แต่ว่า ฮาวายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็แล้วแต่เหอะฮาวายก็คิดว่าเอาตามที่เขาสบายใจแล้วก็เขามีความสุขนะ และฮาวายก็คิดว่านะ เราทำที่นอนให้เขาเขาคงจะมีความสุขดีท่านผู้ชมฮาวายก็หวังเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมว่าที่นอนนี้มันน่าจะนานนะ อยู่ได้นาน ไม่ใช่กองหิมะนะคะท่านผู้ชมค่ะ มันเป็นนุ่นค่ะ เยอะมากนะ เยอะมากจริงๆ แล้วดูหน้า แสบจริงๆ นี่คือหมาโรคจิตหรือว่าหมาแสบหรือว่าเป็นเรื่องปกติท่านผู้ชม ไปทำงานก็ดูกล้องเห็นภาพนี้เครียด ตอนที่ฮาวายกลับมาท่านผู้ชมค่ะฮาวายก็มาทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็เก็บกองนุ่นใส่ถุงเตรียมไปจะทิ้งละ แล้วฮาวายก็คิดว่าเอ้ย เอาอีกตั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ก็ไปหยิบผ้าขนหนู2 ผืนของฮาวายนะคะ สละอีกแล้วท่านผู้ชม ก็นั่งเย็บแบบง่ายๆนะคราวนี้ไม่พิถีพิถันอะไรมากแล้วค่ะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ท่านผู้ชม แล้วก็ไอ้แสบนี้นะคะฮาวายก็ไม่คุยด้วยนะ แล้วกลับมาเนี่ยฮาวายก็ไม่ทักนะ ฮาวายมีพูดนิดหน่อยว่าเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงต้อง กัดที่นอนตัวเอง แล้วเวลากลางคืนนะมันหนาวมันเย็น แล้วจะทำยังไงนะคะ มันก็มองหน้าฮาวายนะ คือ ฮาวายก็ พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ กับคนที่บอกว่าฮาวายทรมาน roxy เนี่ย ก็อยากให้รู้ว่าใครทรมานใครนะคะ แต่เนื่องจากว่านะ บอกตามตรงนะ ฮาวายก็มีความสุขในแบบที่ตัวเองทำท่านผู้ชม คือนะคะ เราก็ทำในแบบของเราให้ดีที่สุดท่านผู้ชม ไอถุงขยะที่เก็บมาแล้วเนี่ยนะ จะเอาไปทิ้งเนี่ย ก็เอามายัดนุ่นต่อท่านผู้ชม แต่ว่าจะไม่ยัดแน่นเหมือนอันเก่าแล้วนะคะ อย่างแรกคือมันเหมือนกับ เฮ้ย มันเหนื่อยเหมือนกันนะท่านผู้ชม ทำยังไงก็ได้ให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วฮาวายก็ใช้เวลาเย็บผ้าขนหนู2ผืนนะคะ ประกบกันนะคะ ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยัดนุ่นเรียบร้อยท่านผู้ชม ก็ฮาวายนะ เต็มที่อ่ะ ก็ไม่คิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าตอน10ขวบเนี่ยได้เรียนการเย็บมานะ ก็เรียกวิชาอะไรสักอย่างหนึ่ง วิชาอะไรนะที่ครูเขาสอนนะ แล้วก็ให้เย็บมาท่านผู้ชม แล้วก็ฮาวายก็จำได้จนถึงบัดนี้นะคะ ก็มีต้นถอยหลังเย็บแบบ เย็บไปเย็บมา เย็บอะไรหลายๆเย็บนะคะ แล้วก็คราวนี้ก็เอาแบบง่ายสุดนะ ไม่พิถีพิถันอะไรมากท่านผู้ชม แล้วก็ฮาวายก็คิดนะว่าเวลาฮาวายไปทำงานใช่ไหม ฮาวายก็จะเอาไปเก็บในห้องนอนค่ะ ฮาวายเพิ่งวางลงท่านผู้ชมยังหยิบกล้องไม่เสร็จมันเดินขึ้นไปนั่งเลย อย่างแรกคือเป็นที่ของเขานะ เป็นมุมของเขานะ เขาก็สงสัยแบบเฮ้ย นี่มันของเราหรือเปล่าเนี่ย ฮาวายก็บอกขอถ่ายรูปหน่อย ก็เชิดหน้าเฉยเลย ฮาวายนับด้วยนะ 1 2 3 4 วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ เหนื่อยจัง